โอเคครับไป
ครับ
พี่บอยครับถามขออนุญาตถามเลย
ได้
อ่ะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นไงบ้างพี่บอย
ไม่มีอะไรแล้วครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นก็คือผมก้าวมาข้างหน้าแล้วครับ ก็คืออยากจะแบบยิ้มยิ้มและไม่มีอะไรเลย แล้วก็จริงๆผมวันเนี้ยผมอยากจะแบบโฟกัสเรื่องของการตีกอล์ฟมากกว่า พูดตรงๆ เพราะว่าจริงๆเนี้ยมันเป็นรอบชิงชนะเลิศของการแข่งขันที่ผมมาทำงานด้วยเนี่ย ผมอยากจะโฟกัสตรงนี้เพราะว่าถ้าวันนี้ผมตีไม่ดี ผมไม่ได้ไปญี่ปุ่นนะ ผมไม่ได้ไปญี่ปุ่นว่าผมอยากไปตีกอล์ฟที่ญี่ปุ่นมากๆ แล้วแต่ทีนี้ก็คือแบบต้องโฟกัสมากๆเลยครับทุกคนครับ ส่วนเรื่องอะไรที่มันผ่านๆไปแล้ว ผมก็ไม่ค่อยจะเอามาเก็บคิดอะไรละฮะ ก็ให้มันก้าวต่อไปแค่นั้นเอง
กับความรักครั้งนี้มันได้ประสบการณ์อะไรกลับมาบ้างพี่บอย
ก็ทำให้เราได้เรียนรู้ <laughs> ได้ได้เรียนรู้การทำธุรกิจครับ
อืม
ใช่ แล้วก็มาปรับใช้กับตัวเองแค่นั้นเองครับ อืม
การจัดการยังไงครับพี่บอยในเรื่องเขาเรื่องเวลาคุยกับแฟนเรื่องรายละเอียดเรื่องดูแล
บอยขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดแล้วดีกว่านะครับ ผมพูดตรงๆ เพราะว่า
ขอประชาสัมพันธ์นักกอล์ฟทุกท่านนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงนักกอล์ฟทุกท่านนะครับ
มันจะพูดแล้วมันจะไม่จบ ผมมาอยากจบเรื่องนี้ละผมอยากจะทำธุรกิจของผมต่อไปละ
ขอเรียนเชิญนักกอล์ฟทุกท่านประจำรถแล้วก็
เรื่องที่มันผ่านมาผมผมว่ามันน่าจะเป็นข่าวเยอะมากแล้วอะแล้วผมก็มีความรู้สึกว่าคนก็น่าจะเบื่อ
ไปประจำที่หลุมทุกท่านได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะได้ช็อตกันพร้อมกันนะครับขอเรียนเชิญนักกอล์ฟทุกท่านนะครับ
เบื่อเราแล้วอะที่จะมาสัม สัมภาษณ์หรือว่ามามารับฟังเรื่องราวอะไรพวกนี้ผมขอโฟกัสงานใหม่
ขึ้น
ๆ ที่จะ
รถกอล์ฟแล้วก็ไปพบกับแคดดี้ของท่านและประจำหลุมได้เลยนะครับ
มีโอกาสทำในในอนาคตดีกว่า อืม
ครับเหลือเวลาอีกประมาณยี่สิบนาทีนะครับในช่วงนี้อีก
ใช่ใช่ครับผมก็กลับมาทำธุรกิจของตัวเองครับใช่ครับ
ยี่สิบ นาทีนะครับ เพราะฉะนั้นต้องรีบไปประจำตามหลุมเลยนะฮะ
ก็เอาประสบการณ์ที่เคยทำมามามาทำให้เราดีขึ้นแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรเลยอืม
เพราะว่าแต่ละหลุมระยะทางไม่เท่ากันนะครับ ยังไงถึงแล้วนะครับ
อ่ามีครับมีครับ
ถึงรถกอล์ฟแล้ว
มีมี
รู้สึกเป็นทีมเดิมอยู่ไหมคะพี่บอยคะ
รีบออกเลยนะฮะ
ไม่ไม่เป็นคนเดิมสิไม่เอา <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนคนครับผม
เราจะช็อตกันเที่ยงตรงนะครับเวลาพร้อมกันเที่ยง
อืม
ใช่ครับ
ตรงนะฮะ
สิ่งที่แก้ไขค่ะคืออะไรคะหลังจากการ
เที่ยงตรงนะครับ
อ่าสิ่งที่แก้ไขก็คือแก้ไขที่ตัวเราแหละเราอย่าไปโทษคนอื่นเลย
ยังมีรถกอล์ฟ คันไหนอยู่อีกบ้างครับ
เราต้องเรียนรู้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับเรียนรู้งานมันเยอะๆอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเราเรียนรู้แล้ว
พร้อมหรือยังเอ่ยรอเพื่อนใช่ไหมฮะ โอเค
แล้วเราก็เอามาปรับใช้กับตัวเองแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลย
สะดวกแล้วพร้อมแล้วเชิญได้เลยนะครับ
แล้วก็ผมผมขออนุญาตแบบไม่ไม่พูดเรื่องเดิมแล้วครับ
นักกอล์ฟท่านใดที่อยู่ที่คลับเฮาส์เชิญได้เลยนะครับ
อ่า
นะครับขออนุญาตจริงๆจริงๆผมอยาก
ได้ยินเสียงประกาศแล้วนะฮะประจำตามหลุมเลยนะครับ วันนี้ทยอยเที่ยงตรงนะครับ
ขอบคุณมากเรื่องกำลังใจผมขอบคุณมากเลยเพราะว่า
ทยอยเดินมาแล้วนะฮะทยอยมาแล้วขอบคุณมากเลยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะฮะ
เพราะว่า จริงๆคนให้กำลังใจเยอะมากๆจริงๆ เพราะว่าเราก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยไอไอยี่สิบปีที่ผ่านมา
ยังมีที่หน้าคลับเฮาส์อยู่นะครับเดี๋ยวทีมงานกำลังไปตามเพิ่มเติม
เราก็ยังมีคนที่แบบคอย support ให้กำลังใจอะไรเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าแค่นี้เราก็ยิ้มแล้วอ่ะเราก็ยิ้มยิ้มได้แล้วกับกับ
ขอเรียนเชิญเลยนะครับประจำตามหลุมนะครับไปถึงแล้วอย่าเพิ่งตีนะ
กับสิ่งที่เราได้รับกำลังใจอะไรมาไอไอ
เดี๋ยวให้ฟังสัญญาณจากทางสนามนะครับเที่ยงตรงนะครับเที่ยงตรงนะฮะ
ไออะไรที่มันเป็นแบบลบๆหน่อยผมก็ไม่เอาเก็บมาคิดแค่นั้นเองขอบคุณนะครับวันนี้นะครับ ขอไปตีกอล์ฟก่อน
เที่ยงตรงเลยนะครับ